ไม่เคยเลย จะพูดเลยว่าลืมมา
ไม่เคย
ฝั่งมันเกิดตรงไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
ฝั่งเราเกิด ผมเอ้ยพี่นี่คือพี่นี่หว่าลืม
มันเกิดตรงตรง
มันมันอยู่กลางกลางโบสถ์
มันเกิดตรงนั้นเลยตรงพรมแดงอ่ะ อยู่พรมแดงกัน
พันเจอเขาแล้ว กลางโบสถ์ โอ้ยพี่มีคนทักเฟซเขามาตอนนี้แล้วมันอยู่ตรงปุ่มส่งนก
ไม่เป็นไรยังไม่ต้องกดนกหรอก
เบบี้ชาร์คตีไม่โดน
ได้นาฬิกามาจากการเปิดกล่อง แมงมุมเราไล่น้ำหอมแล้ว
เบบี้ชาร์คอยู่กับเขา ไปแล้วไปแล้ว
กำลังปั่นอยู่กำลังรวย เบบี้ชักตามพี่โย กำลังวิ่งเข้าโบสถ์ใหญ่
เข้ามาเลย บิงปะเอ้าเบบี้ชักปิง
เหรอ
เออ จะเอาเขาเฉย มันไปหาพี่เลี้
เห็นละ
มีกั้นหน้าต่างนะ
มีกั้นหน้าต่างเบบี้ชักเดินตาม กดลูกไฟดักด้วย
ไม่เป็นไรส่งนกอยู่
โอ้ยลูกไฟมันมันตีได้ไม่เป็นไร ลูกไฟมันฉลาดเฉย ปกติแล้วจะไม่น่าจะฉลาดขนาดนั้น
เมื่อกี้เห็นลูกไฟแล้วกดแล้วมันดีเลยไปนิดนึง ไปเลยไปเลย
เราเจ็บแล้วฝั่งนู้นจะไม่เจ็บเลย
คิวเลยเบบี้ชักยังอยู่อีกไกล
ตามมาแล้วเนี่ย เฮ้ยบิงตีโอโห เบบี้ชักเอาเรื่องจัด มันพลาดมันพลาด
เอ้า
ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่
ผอม
อยู่ๆเบบี้ชักก็โหด
ไฟไฟ โอ้กระตุก
ตุนตุน
ของนกอยู่นะ
ตุนดัก
พี่มีคนโทรหาเขา
ไม่เป็นไร ทำไมเบบี้ชักมันไล่ดุจัด
อยู่ดีๆคนก็โทรมา
วนได้ไหมวน กดอะไรฮิวตุ่นมาเนี่ย
พี่ต้องหันกลับมามันจะอีดาตอนนี้วิ่งกันเป็นขบวนเลย
ตุ่นตามไม่หยุดเลย เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ยโดนสองอันเลยเหรอ
โดนอันเดียวตุนน่ะตุนมันตีได้อะ อยู่แบบ อยู่ติ่งอยู่ติ่ง
เดี๋ยว ส่งตังค์ให้ป้า ครูดาวนกอีกหกวิ
นกจะมาใช่ไหม
ใช่สองสองหนึ่ง
นกไหน
ศูนย์ ตกแล้ว แล้วลูกไฟเดินไวเวอร์
เบบี้ชักตามไม่หยุดเลย เกือบโดนเบบี้ชักบิงตบตายตอนแรกอะ
นะป้าตุน
ปีน ฮิวจะเต็มแล้วครับ โอ้ยมันบิงตีมันยังไม่เปลี่ยน skill นี่หว่า เบบี้ชักดูจัด เบบี้ชักโอ้โหมีตุ่นตรงนี้ มีตุ่นตามมา นกตอนนี้ไม่ช่วยอ่ะ
ส่งส่งไปก่อนเพราะว่าเผื่อตุนตีเขามีเขามีปืน
ปีน แกะตุ่นได้ไหมกดแกะแกะหนึ่งทีอ่ะ
มันตีเขาจะลูกไฟตีต่อ เนี่ยพอกดแกะตัวลูกไฟตีต่อเลยมันเดินมาเลยค่ะนั้น
ใช่ แบตติเซีย เมื่อกี้มุมน่าจะช่วยผมได้อยู่นะ ไปครับ ยิงมัน ฮิวติงฮิวติง
คิวเลยมันตีเขา มันมันเขาก็ตุนไว้
ตุนมันเยอะมาก มาไวจัง เฮ้ยพี่ชักงง โอ้ยโดนแล้ว มันตีโหดจัดคือมันเดินตามทันนี่คือมันตีได้เลยไง
โนบัฟตุ่นตุ่นมาอยู่บ้านเล็ก
เอ้าทำไอ้นี่ล่วง
ทำอะไรล่วงมามาเก็บมาเก็บอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ทำเหล้าล่วง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยวนไปรอบ
เขาถือมาให้ด้วย
ถือเหล้าเหรอ
เออ
อ่ะแล้วมันจะให้ยังไง
เนี่ยพี่วิ่งเข้ามาในโบสถ์ทางนี้วางไว้ให้
ได้ได้ได้
อ่ะเห็นยัง
เอ้ามันไม่เก็บอ่ะ มันเป็นการใช้เมจิกเชียนแทน
ยิงตูตุ่น
เอ้าโดนแมงมุมแย่งปีน
พี่เล่ามาอยู่ตรงเนี้ย
ได้เลย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวบังให้ ได้ยัง
ปุ่มเก็บมันเก็บยากอ่ะ
พี่มันแค่แตะไอ้สีม่วงๆอ่ะ
มันเป็นคอมไงปุ่มมันอยู่ เอฟสอง
อ๋อเออเออลืมลืม
แล้วนิ้วอยู่คนละที่เลย มันแบบว่าวางตุ่นดักนู่นดักนี่เต็มไปหมดเลย
เอ้ยอย่าเก็บแกอย่าแย่ง พี่
มันเอาเข็มฉีดยาไปเหรอ
นิสัยไม่ดี
ฝั่งนู้นล้มแล้ว ไปชักบิงตี ตายแล้วเย่ แงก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  เย่ มาหมอหมอ หมอหมอต้องเจอกับแมงมุม ฝั่งเขาต้องเกิดตรงสุสานชัวร์แหละ
แมงมุมเดินเข้ามาในโบสถ์ใหญ่
แมงมุมเดินเข้าโบสถ์ใหญ่
ใช่
เดี๋ยวขอเก็บของก่อนเก็บกล่องเก็บกล่องว่าได้อะไรขอบคุณสิบดาวด้วยนะครับมันเพิ่งขึ้น ผมแสงเหลืองยังเลยแสงในตัวผมเนี่ยหน้าเหลืองเหลืองเหลืองไหม
แมงมุมเจอเขานะ
ได้เลย ได้น้ำหอมมา ไล่ใส่ปะ
ใช่อยู่จุกเด็ก
มันจะตีใส่มันจะได้เอา skill ไงแล้วก็เอา
ไม่ให้ตี
เอาตังไปซื้อลูกตา เฮ้ยฝั่งเหนือเขาปั่นจนเสร็จเลยเหรอเนี่ย มันตีใส่ได้แล้ว
ใช่อยู่จุกเด็กนะมันไปแล้วมันไปแล้ว
ได้เลย มันกำลังจะมาที่นี่ บอกเลย ปั่นจนเสร็จนะครับ แมงมุมขยุมลังคาแมงมุมมันดุกดิกดุกดิก ตื้อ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 ราชาพระจันทร์ดุกดิกเฮ้ยมาแล้วแมงมุม โอ้สปินเอ็นตื้อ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 เอ้ยมันจะตีผม อย่าเจ้าแมงมุมอย่าแมงมุมโอ้ยมีกั้นหน้าต่างด้วยครับ ตื้อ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  ยิงใหญ่เฮ้ยมันสปินมาด้วยความไวสูง ตื้อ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  ไม่ยิงใหญ่ด้วย ไปแล้วโอ้ยมันยิงใหญ่ปลดนก อย่าแมงมุม เคลียร์ใยให้หน่อยเคลียร์ใยให้หน่อย เหยียบใยมันเหยียบใยมัน ตื้อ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  ตื้อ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 โอ้ยเจ็บเหลือเกินโดนแล้วหนึ่งทีสปินเอ็น ตื้อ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 อย่าแมงมุม อย่าแมงมุม ตื้อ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  เป็นยังไง มาตรงนี้ก่อนฮะ ตื้อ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  ปีนกัน ปีนเอ็น หิวติงหิวติง ตื้อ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 เพชรเดตามสตันให้อยู่ หิวติงหิวติง ตื้อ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  ยังไงดีเฮ้ยมันยึกยักอะเฮ้ยมันบิงเข้ามาโอ้แมงมุมบิงแมงมุมใส่บิง
ทำไมใยมันแกะนานจัง
ใช่ใยมันเยอะ ตื้อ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  มันตีใส่ไหม
ไม่ เดินเร็วมาก
วิ่งไวจังเลย ทำไมสุสานฝั่งนู้นยังไม่โดนตีเลย ตื้อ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  ตื้อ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 
ว้ามันโดนบล็อก
โดนบล็อก
พี่ไปเลย
ได้ได้ได้กำลังฮิวอยู่กำลังฮิวอยู่ฮิวติงฮิวติงเอ้ยถ้าตีอย่างนั้นก็ฮิวยาวๆสิครับ ฮิวติงฮิวติงมันยังเดินตามมาอยู่เลย สุสานเลือดเต็มอยู่ ตื้อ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  ปิ้นแอร์แต่ไม่มี โดนไม่ได้เสียปวดแล้ว ตื้อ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  ปีนกัน
มันดักมันดัก
มันดักมันดักใช่ มันหลอกให้ปีนไปปีนมาไม่อยู่แล้วครับ
วายไม่โดน
ตื้อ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 หิวกันหิวติงหิวติง
โอ้ยยิงใหญ่ มาเอาเขาล้มเลย
ได้เลย ฝั่งนู้นเจ็บแล้วฝั่งนู้นเจ็บแล้วแล้วยังหิวกันเรื่อยๆอยู่ไปละหนีกันแมงมุมมันน่ากลัว ไปแล้วโอ้ยตีเพชรเซียหัวทิ่มเลย เฮ้ยมันไอ้นี่ มันเดินออกมาตามใยแล้ว
ไวมาก
วุลบี้เอ็น โดนตีหนึ่งที โอ้ยโดนตีเจ็บติดสปินวิ่งยาว เหยียบใยให้หน่อยดิ
เย็บแล้วไปเลย
เหยียบใยเหยียบใย โอเค ตื้อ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 
อย่าบอกให้อีกรอบ
ได้เลย
เฮ้ยมันดักมันดักมันดัก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันดักจริงด้วยมันปีนหน้าต่างเข้ามาเลย
รอแป๊บนะครูดาวนกอยู่
เอ้ยชิงผิดทางสวยแล้ว จริงๆ ไอเทมเสีย ไปไหนเอินไปแล้วครับฝั่งนู้นโดนจับแล้ว ยาแมงโอ้ยเหยียบยาแย่แล้ว ปีน ปีนมา slow motion ปีนอ้าวไม่มี sprint ด้วยแย่แล้ว เอาแล้วผมเออเธอช็อกไม่ช็อกโอ้ยโดนยิงใหญ่ แมงมุมมาไวมาก อุ้ยมันจะวิ่งตี ฝั่งนู้นเลยเฟดไหม
เลย
เรียบร้อย ย้อนกลับ พี่เนน
ดีครับพี่แอนไม่ได้เล่นไอเดนเลยช่วงนี้ปั่นงานค้างอยู่
ช่วยด้วย ได้เลยครับสู้ๆกับงานแข็งนะ
แต่ AiiRKi อัปเดตเยอะมากตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได
ห้องมันจะตีเขาอย่างเดียวเลย
ผมยังเข้าไม่ได้แต่พี่ยังจุกอยู่
้
ตืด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  ตืดตืดตืดช่วยด้วยเพชรเซีย ตีไม่โดน ตีโดนเพชรเซียสวย ฝั่งนู้นตายแล้วใช่ไหมฝั่งนู้นตายหรือเปล่า
อ่าโหลด โหลด
ยังไม่ตาย ตืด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  ปังยิงแมงมุมสเปนเอ็นเอ็น มันเหนื่อยเหลือเกินมีอะไรให้เล่นอีก โอ้ยโดนใหญ่โดนทุกอย่าง ตายแล้วฝั่งนู้นเรียบร้อย เย้